มาเป็นจั่งซั้น แกะออกมาได้ห้าโต ลูกกินไปหนึ่ง ของมันแพงเนาะพี่น้อง นี่กล่องหนึ่ง เบิ่งดาก รวยบวบ โอ้ คักแท้ พุ้น นับได้ห้าตัว กล่องละห้าตัวพี่น้อง ขนส่งจากแดนไกล ค่าน้ำแข็ง ค่าน้ำมัน ได้แค่นี้ ได้ผักยอดกระถิน กับผักหอม ลืมเอาอันนั้นใส่ให้พร้อม ลืมเอาน้ำพริกเผาใส่ให้พร้อม คักบ่ เข้าใจเจ้าอยู่เด้อ ขนส่งจากแดนไกลนะคะ น้ำแข็งกะแพง น้ำมันกะแพง ก็ได้โตส่ำนี้ล่ะ เบิ่งดากถ้วยเจ้าสิ เกือบแม่นจุฝา โอ้ยเนาะ เอา ค้าขายร่ำรวย ช่วยๆ กันไป
ทำเน็ตให้หนูหน่อย